อาจารย์คะหนูจอดรถหน้าบ้านได้ไหมนะครับก็รู้เลยว่าคนที่ถามนะครับอยู่เป็นทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์แน่นอนอยู่ในเมืองแน่นอนเพราะส่วนใหญ่เนี้ยมันจะเป็นพื้นที่จำกัดตามหมู่บ้านตามโครงการถามว่าจอดรถอยู่ในรั้วบ้านของเราแล้วมันขวางประตูเนี่ยถามว่าผิดฮวงจุ้ยไหมพูดตรงนี้เลยว่าผิดครับ ทุกสิ่งทุกอย่างการเงินการงานสิ่งดีๆเข้ามาลำบากแน่นอนแต่ถามว่ามันจะทำยังไงได้ก็พื้นที่มันมีอยู่เท่านี้คุณจะไปจอดรถนอกบ้านของคุณมันก็อะไรอยู่ถูกไหมครับใครจะมางัดมาแงะรถหายงานเข้าหนักกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์จะมาตอบข้อสงสัยว่าถ้าพื้นที่มันมีแค่นั้นคุณจอดไปเถอะครับไม่เป็นอะไรและใช้วิธีการทำฮวงจุ้ยให้มันดูดซับให้มันเรียกทรัพย์ให้มันเรียกเงินเรียกงานเข้ามาให้มันได้มากๆนี่คือวิธีการแก้ฮวงจุ้ยที่ถูกต้องไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณจะไปอิงกับบ้านหลังใหญ่ๆที่เขามีพื้นที่มีโรงจอดรถหรือว่าบ้านตามต่างจังหวัดที่มีพื้นที่เยอะๆเนี่ยคุณจะไปวัดอย่างนั้นไม่ได้บ้านหลักฮวงจุ้ยเหมือนกันแต่พื้นที่